ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กในหน้าที่สิบกันนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าสุดโปรด อ่า เรามาดูก่อนนะคะ มีภาพอะไรบ้าง มีโทรทัศน์ Television นะคะลูก มีเตารีด Iron แล้วก็มีตู้เย็น Refrigerator แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ Air Conditioner นะคะ อ่ะ เขาบอกให้เราทำเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมของภาพเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เรารู้จักหรือว่าเราเคยพบเห็นนะคะ อ่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เห็นทีวีโทรทัศน์ไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยเห็นก็ทำเครื่องหมายถูกลงไป อ่ะ เตารีดเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ถ้าใครเคยเห็นก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ตู้เย็นเห็นเคยเห็นไหมคะ ถ้าเคยเห็นก็ทำเครื่องหมายถูกค่ะ ต่อไปเครื่องปรับอากาศแอร์นะคะ ถ้า air conditioner ถ้าเด็กๆเคยเห็นเด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ อ่า ส่วนข้างล่างเห็นไหมคะ เขาบอกให้เราวาดภาพ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราชอบมากที่สุดจากข้างบนเนี่ยก็จะมีโทรทัศน์ เตารีด ตู้เย็น แล้วก็เครื่องปรับอากาศนะคะ เด็กๆชอบภาพไหนมากที่สุด เด็กๆนำมาวาดตรงข้างล่างเลยนะคะ แล้วตรงนี้ขอผู้ปกครองช่วยเขียนก็ได้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชอบมากที่สุดคืออะไร ถ้าใครวาดภาพโทรทัศน์มา ก็เขียนว่าโทรทัศน์ชอบชอบเพราะอะไรนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วาดภาพเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปไปพบกับกิจกรรมอัจฉริยะ คิว เอ ต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเราจะมาเรียนกัน ในวิชาพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอ็ด กันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสี่ เลยค่ะลูก ไข่ของใครนะ อ่าเขาให้เราลากเส้นโยงภาพสัตว์ไปหาภาพไข่ให้สัมพันธ์กันนะคะลูก อ่ะ มาดูก่อน เห็นไหม อ่า ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะลูก นกใช่ไหมคะลูก นก นกกระทาเนาะ ภาพที่สองภาพเป็ดนะคะลูก แล้วภาพที่สามภาพไก่นะคะ อ่ะ แล้วมาดูข้างล่างลูก อันนี้ไข่ของอะไรคะ อันนี้ไข่ของไก่ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นไข่ของนกกระทาใช่ไหมคะ แล้วก็ไข่ของเป็ดใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลากเส้นลงมาเลยนะคะ อ่ะ นกกระทา มาหาไข่ของนกกระทาเลย อ่ะ เป็ด เป็ดก็ไปหาไข่ของเป็ดนะคะลูก แล้วก็ไก่ ไก่ก็มาหาไข่ของไก่ตรงนี้เลย อ่า ไม่ยากนะคะ ให้เด็กๆไปทำกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามมาเจอกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ระบายสีนะคะ รูปรถบัสนะคะ นักเรียนระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ พอระบายสีเสร็จนะคะ ให้นักเรียนตัดนะคะ ตัดรูปเห็นไหมคะ เหมือนมีเหมือนตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเนาะหาให้นักเรียนตัดทีละรูปทีละรูปทีละรูปนะคะ อ่าแล้วเอาไปแปะตรงหน้าต่างแต่ละช่องนี้นะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะว่าทำเสร็จแล้วจะหน้าตาจะเป็นยังไง อ่าถ้านักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนตัดรูปนะคะอ่าตัดรูปแต่ละรูปออกมาเป็นช่องเป็นช่องแบบเหมือนครูปอแบบนี้เลยนะคะ อ่าอันนี้ครูปอจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ พอตัดออกมาทีละรูปแบบนี้แล้วทากาวเลยค่ะ แล้วนักเรียนอยากจะให้เด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ช่องไหน อันนี้แล้วแต่ความคิดของน้องเอนักเรียนเองเลยค่ะอ่าครูจะให้เด็กคนนี้อยู่ตรงท้ายสุดอ่าก็แปะติดไปเลย อ่าถ้าจะเอาเด็กอ่าผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงกลางนักเรียนก็ แปะติดตามได้เลยนะคะ ติดให้ครบช่องนะคะนักเรียน วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ ทำเสร็จแล้วส่งผลงานมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ